สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ ท้องฟ้าสีครามครับ อยู่กันที่ใกล้กับศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์ครับ กินข้าวกินน้ำนะครับ พาทีมงานมารับบรรยากาศกินข้าวอยู่ที่ร้านอาอี อาหารไทย อาหารอีสาน ก๋วยเตี๋ยวเรืออาอีนะครับ ส้มตำ ตำถาด ลาบเป็ด ต้มยำ ก้อยขม ต้มแซ่บ คอหมูย่าง เสือร้องไห้ มีครบครับ เดี๋ยวรอรถว่างออกจากข้างทางก่อน ทีมงานสั่งกับข้าวรอในร้านแล้วนะครับ มื้อนี้มากันสี่คนครับ โอ้ มีตำปูม้าครับ ไก่อบโอ่ง ส้มตำข้าวโพด เหลือบ่น้อไก่อบโอ่ง อ้าว สวัสดีทักทาย FC ครับผม สวัสดีครับ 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 มื้อนี้ โอ้โห ครับ
แต่แนวแซ่บๆ ครับ
มีแต่แนวแซ่บๆ ครับตอนนี้ เอาคือบ่รินล่ะ
รินแล้ว
เออ รินแล้ว
อันนี้ของน้ำไม่ริน
ครับ นี่อันยังนี่เนาะ ต้มแซ่บบ่ครับ
แซ่บ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
แล้วก็นี่ยำเนาะ
ปลานึ่งมะนาว เอ้ย อะไรนะ
ปลา
หมูมะนาว
หมูมะนาว มะนาว อันนั้นยัง
ก้อยขม ก้อยขมจ้ะ
ก้อยขม ก้อยหมูหรือก้อยเนื้อ
ขมแซ่บๆ
ฮะ
ก้อยโค ก้อยโค
เนื้อ
น้ำลายไหล
น้ำลายสอ น้ำลายสอครับ เออ มื้อนี้พาลุงแอดมาพักผ่อน บรรยากาศสบายๆ โอ้โห มาแล้วครับนี่ ตำถาด ถาดเล็กถาดใหญ่ ถาดเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ อ้าว ขยับออก ขยับออก อ้าวครับ
เหยื่อเด้อ บ่ได้เด้อ
โอ้โห ครับ นี่ บักน ว หมกแตง ข้าวผัด อ้าว แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ กินให้แซ่บ เพื่อบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการพักผ่อนนะครับ หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็มากินข้าวกินน้ำไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เบอร์ 1 หน่อยดิ รอบเบอร์ 3 เลย
สาวบุญงาม วันนี้ตั้งใจมากินก้อยบ่ครับ
แม่น
คำใหญ่ๆ เลยนะเนาะดิ แซ่บๆ กินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งว่ากันครับ กินครับ
กล้วยแขก กล้วยแขก
กล้วยแขก
ครับ
อันนี้ซื้อเงาะครับ ฝากลูกสาว เท่าไหร่คะนี่
150 บาท
โล
เงาะภูเขาไฟ
โลหรือจั่งใด 4 โล
5 โล
5 โล 150
150 บาท
ห้า เท่าไหร่ 53
ตกโลละ 25 บาท
อ๋อ แม่นบ่ล่ะ 25 บาท
ประมาณนั้น
<laughs> อ้าว มื้อนี้แวะมาทางศรีรัตนะนะครับ หลังจากเมื่อคืนกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย มาพ้อร้านแม่เสี่ยวครับ เพิ่นขายผลหมากผลไม้ อยู่ทางข้างร้านครับ ลงมาทักทายคุณแม่ซะก่อน หมากสีดาครับนี่ หมากสีดา แตงโม ทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษ หมอนทองภูเขาไฟ กันทรลักษ์ของแท้ สวัสดีจ้า โอ้
ปิดร้านก่อน
หายไปนาน
มาร้านนี้
บ่ได้พ้อกันโดน
บ่ได้พ้อกันโดนค่ะ คิดฮอด
คิดฮอดตลอดเวลา นี่ครับ สาวบุญงามบอกว่าซิม หวานบ่
เบอร์โทร โทรให้มาเอา
บ่ โอ้ ครับ
หวาน ทุเรียน
บ่ กะสิกรอบนอกอยู่ครับ เปลือกมัน <laughs> มื้อนี้เดินทางเมือบ้าน เทศกาลอะไรนะครับ คุณป้า
เทศกาลบุญบั้งไฟ
บัดยามเล่นอันติ๊กต็อกคือเสียงดังดี แต่มันยามให้เว้าเสียงค่อยๆ <laughs> บุญบั้งไฟครับ จ้า จะเอาเลือกเอา เลือกเอา โอ้ ครับ เบิ่งบรรยากาศแสงพี่น้อง สวยครับ ถ่ายเบิ่งก่อน
ยังไงอ้อย ไม่เอาอ้อย
อ้อย อ้อยจังได้นี่ ลำหญ้าคัก นะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาเด้อ ตลาดอยู่หน้าโรงเรียนบ้านปุนนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์รวมครับ ผลหมากผลไม้ของดีเมืองศรีสะเกษ ทางกันทรลักษ์ศรีรัตนะ นะ แวะมาครับ มีสุอย่างสุแนวสุอันละ ผลไม้ ในช่วงนี้ก็ฤดูกาลของทุเรียนแล้วก็เงาะ ข้าวโพดก็ยังมี มังคุดนะครับ มากมายหลากหลาย เอา ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ คลิปนี้ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลมบุญนะครับ ลมบุญสูดดมสดชื่นนะครับ ฝากไว้ด้วยกับลมบุญ ลมบุญเด้อพี่น้องเด้อ ลมบุญเด้อ ใช่ เป็นจังได ว้าว พวงนี้ครับ นี่พวงน้อยๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพ นี่เงาะโรงเรียนของศรีสะเกษ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ